ลูกมึงจะหลับไหมเนี่ย ลูกมึงจะหลอนก่อนมั้ง
นกขมิ้น เรื่องอ่อนเอ้ย
อ้าว หลับ เนี่ยแหละปัญหาสังคม อย่างมึงนี่เนี่ย เลี้ยงลูกจนหลับผัวกลับมาจากทำงานไม่มีข้าวกินก็จะทะเลาะกันบ้านแตก เออ เฮียง มานอนอะไรตรงนี้แล้วมึงอะ ไปโรงพยาบาลได้ไป
จวน ได้เวลาโชว์แล้วพี่
ขอโทษแล้วก็3 ทุ่มแล้ว
นี่แกก็ไม่ปลุกกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหลับคืนเลย
ไม่
แกก็ไม่เรียกเลยเนี่ย4 ทุ่ม
เอา แต่มันโอ้ย ได้ปลาเยอะไหมยาย
ไม่ใช่ ไงคะ
รางวัล
ไปรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
มึงใครนะอยู่ๆมาทอดแห
น้องค่ะไม่รู้จักหรอคะ หนูค่ะ
ใครนักร้อง
ลำไยไหทองคำค่ะ
ลำไย
ค่ะคู่แข่งลำไยค่ะคู่แข่งลำไย
คู่แข่งลำไยไหทองคำ
ค่ะ ค่ะพี่
คุณคือ
ลำหยอยหอยทองเค เอาไปนิดๆหน่อยๆ สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ออกสองคนให้คนเดียวขอบคุณค่ะคุณพี่
โอ้
อย่าไปแบ่งกันได้ค่ะพี่
ได้เดี๋ยวได้ คนก็รอดูอยู่ ไอ้แฮมมาเฮิ่มอะไรแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ลำไยเหรอ
ใช่ค่ะลำไย
นี่ลำไยไหนๆก็ ว่างๆแล้วร้องเพลงให้ฟังบ้างดิ
อ้าวได้สิคะคุณพี่อยากฟังเพลงอะไรคะเดี๋ยวลำไยร้องให้ฟังค่ะ เฮ้ย ว่านี่พกพระเนจรว่านี่พกพระเนจรตาบอดแลมลอนมาขอทานทันกินตาบอดแลมลอนมาขอทานทันกินตาก็บอด เอามองไม่เห็น ต้องมาขอทานด้วยความจำเป็นชีวิตลำเค็ญหนอยายแหลม
ไอ้เพี้ยน
ฮะ
ไอ้กูให้ร้องยายแล่มไปยายสำอางยังไงเนี่ย
ก็ยายสำอางเป็นพี่สาวยายเล่ม
เอาไปพี่น้องกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาแล้วร้องเพลงอะไรมั่วซั่วไปหมด